การประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ ยี่สิบ ที่กำลังจะมีขึ้น จะสร้างแรงกระเพื่อมในระดับโลกอย่างมีนัยสำคัญ
He's obviously a, a remarkable
โดยนัก วิชาการชาวอังกฤษชื่นชมการคิดเชิงนวัตกรรมของจีนในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา
figure, remarkable leader. Leader. Just
ที่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาและความร่วมมือ
the number of interesting, innovative ideas that he's generated in terms of international relations, in terms of China development, in China's relationship with the developing world, and so on.
ระหว่างกัน Martin Jacques นักวิชาการ ด้านการเมืองระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ กล่าวว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
This has been very
เป็นผู้นำที่โดดเด่นที่ทำให้จีนเติบโตอย่างแข็งแกร่งและมี อิทธิพลในระดับสากล
Well, I think this idea is, is absolutely profoundly
เช่นโครงการเส้นทางสายไหมแห่ง ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผลักดันความร่วมมือกับประเทศกำลังพัฒนา
achieving patterns of cooperation
ในโลกใบใหญ่ที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความแตกต่าง
and aspiration. Well, I think this idea of
แนวคิดของประธานาธิบดีสีในการสร้างประชาคม
humanity uh, is, is, is
ระหว่างประเทศที่มี อนาคตร่วมกัน
not just the perspective of China history,
จึงเป็นหนทางที่สร้างสรรค์
fundamental to
ซึ่งไม่ควรจะเป็นแนวคิดของจีนเท่านั้น
perspective.
แต่ควรเป็นแนวคิดของคนทั้งโลก ชักยังกล่าวด้วยว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเป็นพรรคการเมืองที่มีอิทธิพลมากที่สุดในโลก ดังนั้นการประชุมสมัชชาใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์จีนครั้งที่ ยี่สิบ
Events like this
ที่จะมีขึ้นวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ที่กรุงปักกิ่ง
increasingly
ย่อมจะเกิดผลเป็นวงกว้างในระดับโลก